จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกนะครับคู่ดึกนะครับก็เลิกจบเกือบ ตีสี่อ่ะตีสี่กว่านะครับ นอนไม่หลับเฉย นอนไม่หลับเฉยนะครับ ก็เป็นเกมที่สี่ ติดต่อกันเฉพาะในลีก ลิเวอร์พูลแพ้เป็นเกมที่สี่ ติดต่อกัน นะครับอ่ะก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดของเกมนะ เราไปดู รายชื่อผู้เล่นก่อนดีกว่านะครับ เอาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับก็มีเคเลเฮอร์ครับเป็นผู้รักษาประตู อ่าแบ็คขวาเป็นคายกนะครับ ซ้ายเป็นเอเยอร์ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คครับคอลินกับฟอนเดนเบิร์ก อืมมิดฟิลด์ตัวกลางครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ยาโมลุกนะครับ ตัวลุกนะครับใช้เชสดัมการ์ดแล้วก็วัต วัตาล่านะครับแล้วก็เตียโก้เป็น หน้าเป้า นะครับเคเลเฮอร์ฟันเดนเบิร์กแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเป็นศิษย์เก่าลิเวอร์พูลเลยครับนี่คือสาขาสอง นะครับอ่ะมาที่ทางฝั่งทีมเยือนครับลิเวอร์พูล บามาดัสวิลลี่นะครับเป็นผู้รักษาประตูครับขวาเป็นเคอร์ขวาเป็นแบสลีย์นะครับซ้ายเป็นเคอร์เคส คู่เซนเตอร์แบ็คครับฟันไดกับโคนาเต้ มิดฟิลด์ตัวกลางครับไม่มีทั้งแม็กอลิสเตอร์แล้วก็กัฟเฟนแบกนะครับใส่โจนกับโซโบสไลลงมา ตัวลุกครับกักโปเวียตแล้วก็โมซาร่าส่วนหน้าเป้าเป็นอิเกติเก้นะครับเพราะว่าอิซักก็เจ็บ ไปอีกหนึ่งคนนะครับ ปัญหาของลิเวอร์พูลก็เป็นปัญหาเดิมๆ ที่ นี่ก็ป่าเข้าไปเป็นเกมที่เท่าไหร่แล้วล่ะหลังจากที่ เอาชนะ เซาท์แฮมป์ตันในลีกครับ นะครับ ลิเวอร์พูลก็ออกทะเลไปไกล นะครับออกทะเลไปไกล ซึ่ง ยังหาทางเข้าฝั่งไม่เจอถึงแม้ว่าเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย มันอาจจะดูดีบ้างนะอาจจะดูดีขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่ารูปแบบและวิธีการเล่น อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ เกมนี้ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลเสียประตูแม่งโคตรเร็วไม่รู้เป็นหาอะไร นะ แผน A เอามาใช้ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ เสียประตูแล้ว เกมกับแมนยูเสียนาทีที่สอง เกมกับคริสตัลพาเลซเสียนาทีที่แปด เกมกับเชลซีอาจจะ ยื้อหน่อยอาจจะยี่สิบกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็แมนยูนาทีที่สอง เกมนี้เจอเบรนท์ฟอร์ด นาทีที่ห้า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเสียประตูช่วง ช่วงต้นต้นเกมเนี่ยตลอดเลยนะสี่เกมของลิเวอร์พูล นะครับ แล้วลูก ก็ไม่ใช่ลูก พิสดารพันลึกอะไรนะครับ เปิดเข้าไปหน้ากรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งลูกอะไรก็แล้วแต่ ทั้งทั้งที่มีเซนเตอร์แบ็กสูงใหญ่ทั้งฟันไดทั้งโคนาเต้ แต่ ปัญหาคือ เล่นลูกกลางอากาศไม่ดีเลยทั้งทั้งที่ฟานไดเนี่ยเป็นเจ้าพ่อลูกกลางอากาศเลย นะครับแต่เกมนี้ หลายๆเกมที่ผ่านมาโดนบอม เรียบร้อยหมดครับทั้งตั้งแต่คริสตัลพาเลซก็ เป็นลูกเตะมุม โอเคกับเชลซี อาจจะเป็น Open Play กับแมนยูก็อาจจะเป็น Open Play นะครับมาเจอลูกทุ่มไก่ ทุ่มเข้าปาก ปากประตูของลิเวอร์พูลนั่นแหละ นะครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากมายนะครับไปลุ้นเอาข้างหน้านะครับแล้วก็หม่งมาไม่ดีแล้วก็เป็น วาตาล่านะครับวาตาล่าของโกวาตาล่านะครับ ยิงเข้าไปนะครับจังหวะนั้นก็จะไปโทษเคอร์เคสอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าเคอร์เคสมันก็ก็คุมตามจังหวะของมันนะเนาะเพราะว่าบอลมันเป็นบอลจังหวะสองมันไม่ใช่บอลจังหวะแรกนะครับบอลจังหวะสองเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปไหนนะครับ ลิเวอร์พูลมาเสียนาทีที่ห้านะครับช่วงต้นเกมซึ่ง คนเล่นฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าจะใครนะไม่ว่าจะทีมไหนไม่ว่าจะ เป็นผู้เล่นที่ ดาวดังระดับโลกหรือทีมอบตนะครับในบ้านเรามักจะบอกเสมอว่าอย่าเสียประตูในช่วงห้านาทีแรก นะเหตุผล คือการเสียเร็วเนี่ยขวัญกำลังใจมันเสียพอลิเวอร์พูลเสียบอลไม่เสียบอลเสียประตูแรกเนี่ย นักเตะแข้งขาอ่อน เพราะนั้นเกมแผนที่แผนมาพังหมด นะครับโอกาสที่ แล้วลิเวอร์พูล นะครับเป็นทีมหนึ่งที่ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี พอเสียประตูปุ๊บจะโหมทันทีพอโหมปุ๊บมันจะเสียบอล ทั้งทั้งที่เราตามแค่ลูกเดียวเอง ตามลูกเดียวแล้วก็เล่นตามเกมไปก่อนนะครับโหมพอโหมปุ๊บเสียบอล จังหวะที่สองเนี่ยลูกที่สองเนี่ยอย่างชัดเจนเลยครับ เสียบอลเป็นเอกิเก้เสียบอลนะอยู่หน้าปากประตูนู่นนะ เสียบอลนะครับแล้วก็เป็น ใครล่ะ เปิดมาให้ นะครับ เปิดเนี่ยต้องยอมรับว่าเปิดดีจริงๆนะครับ ไอเชเดอร์นะ ผมมาอ่านเชดนะคนอื่นเขาจะอ่านเชเด้หรือ เชเดอร์อะไรก็แล้วแต่นะเชดนะครับ อ่าเควินเชดเควินเชเดอร์นะครับก็เป็นคนคนเดียวกันนะบางทีผมอาจจะอ่านอ่านอ่าน สับสนนะครับก็เป็นเชเดอร์เนี่ย ยิงเข้าไปในทีที่ สี่สิบห้า นะครับ ลิเวอร์พูลผ่าน สี่สิบห้า ทีแรกลิเวอร์พูลตามหลังไกลเลยครับ สองศูนย์ นะครับจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่อยู่หน้าปาก ปากกรอบเขตโทษของทาง เบรนท์ฟอร์ดนะ แล้วแทงลูกนั้นมาให้เนี่ยจ่ายแบบว่า killing pass น่ะจ่ายอย่างสวยเลย นะครับ แล้วไอ้เชสเนี่ยอยู่หลังโคนาเต้เลยนะแต่สามารถวิ่งแซงได้โอ้โหโคนาเต้หนึ่งตัวมันใหญ่กว่าจะกลับตัวยากนะครับ ก็ speed อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เป็นจังหวะเสียประตูของลิเวอร์พูลเป็นลูกที่สองนะครับ พอเสียประตูที่สองก็เริ่มที่จะ เสียขบวน นะครับเสียขบวนก็เริ่มออกทะเลเริ่มสเปะสปะ แต่มันก็ยังโชคยังดีตรงที่ว่ามาได้ประตู ตีไข่แตก นะครับจากมิลอสเคอร์เคสในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้า ทั้งที่ผู้ตัดสินเนี่ยยกยกไว้ที่สามนาทีนะทดเจ็บสามนาทีแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็ ทดมาจนถึงนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้าก็คือเกินมานะผู้ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดก็มีการประท้วง นะครับก็จังหวะนั้นเนี่ยบอลมันอยู่ด้านขวานะครับก็เป็นคอนเนอร์แบดลี่นะส่ง เปิดมาให้นะครับ แล้วก็เป็นเคอร์เคสที่ สำเร็จโทษเข้าไปนะครับลิเวอร์พูลตามมาอย่าง ก็บอกว่าครึ่งแรก สองหนึ่ง ก็โอเคอาจจะไม่ไกลมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูล เริ่มต้นขึ้นมาครึ่งหลังเนี่ยก็มาเสียจุดโทษอย่างที่ไม่ควรจะเสีย ก็เป็นฟันไดครับ ทั้งผลักทั้งเตะนะครับแล้วเตะใน คือกรอบเขตโทษกับเส้นกรอบเขตโทษเนี่ยมันคืออาณาบริเวณเดียวกันในคือ area เดียวกันนะถ้าเตะบนเส้นยังไงก็โดนจุดโทษนะครับก็เป็นเตียโก้ นะครับอีกอเตียโก้ยิงให้ทาง เบรนท์ฟอร์ดออกนำยาวเลยออกนำไกลเลย นาทีที่หกสิบนะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ นะก็พอดูมาถึงตรงนั้นแล้วลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้มีทรงอะไรแล้วครับตอนนั้นนะ คือออกทะเลไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะแต่ก็ยังมีลูก ลูกเขาเรียกลูกอะไรลูกฮึด นะจากโมซาร่ามายิงนาทีที่แปดสิบเก้า จังหวะนั้นก็เป็นซูโบสไลนะครับ เปิดบอลก็มาให้ซาร่าก็เอาบอล ลงด้วยซ้ายแล้วก็ซับด้วยขวานะผ่านมือเคเลเฮอร์ เข้าไปนะครับเกมนี้เคเลเฮอร์ก็เซฟได้อย่างเหลือเชื่อนะได้อย่าง ได้อย่างไม่ใช่เหลือเชื่อนะได้ได้ได้ดีในระดับหนึ่งตามมาตรฐานของเขานะครับสำหรับเควินเคเลเฮอร์ก็จบเกมก็แพ้ไปสำหรับลิเวอร์พูลนะครับสามประตูต่อสอง นะเกมนี้ก็ไม่มีอะไรพูดมากมายนักนะครับสำหรับความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลนะครับ สำหรับ คนที่ยังมีความคาดหวังในการที่จะ ไปถึงแชมป์โอกาสณตอนนี้ผมพูดเลยครับ ตอนนี้แพ้สี่เกมนะครับในลีกนะครับโอกาสที่จะแพ้ถึงสิบสองเกม ก่อนหน้านี้ผมคิดไว้ที่สิบเกมนะครับสำหรับความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะ แต่ถ้าณถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะแพ้ถึงสิบสองเกมในในฟอร์มแบบนี้นะ ไปดูกันในช่วงท้ายฤดูกาลนะว่าลิเวอร์พูลจะแพ้กี่เกมนะครับแล้วทางอาร์เนอร์สล็อตเองเนี่ยจะอยู่จบฤดูกาลหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้ ตามอาร์เซนอลสี่แต้มลงเล่นมากกว่าหนึ่งนัดถ้าอาร์เซนอลชนะ อาร์เซนอลชนะในเกมนี้ ก็ตามเจ็ดแต้มโอกาส ป้องกันแชมป์นะครับถึงแม้ว่าสื่อในอังกฤษหรือสื่อทั่วโลกเนี่ยอาจจะบอกว่า ยังกาชื่อออกไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า ไปตั้งแต่สองเกมแรกแล้วเชื่อผมเถอะนะครับนะเชื่อผมเถอะเพราะว่าตอนตอนนี้เนี่ย คือเล่นแบบไม่มีไม่มีใจไม่มีทรงด้วยนะครับไม่มีทรงฤดูกาลที่แล้ว ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าโอเคเจอร์เก้นคล็อปทำมาดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไปดู เกมของฤดูกาลที่แล้วนะครับช่วงสิบเกมแรกเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะเสียประตูน้อย นะเสียประตูน้อยพอหลังผ่านครึ่งฤดูกาลมาแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มเสียเยอะเสียเยอะเสียเยอะเสียประตูเยอะ จนถึงตอนนี้ ยัง มีเพียงแค่นัดเดียวที่ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูนั่นก็คือเกมที่ เฉือนเอาชนะ อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ ที่แอนฟิลด์นะครับคือถ้าเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลมาบุกสู้นะ โอกาสที่อาร์เซนอลจะเก็บแต้มเนี่ยออกไปเนี่ยก็มีเยอะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมาเล่นตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ โอกาสมันก็เลยเป็นของลิเวอร์พูลนะตอนนี้ลิเวอร์พูลเสียประตูทุกทุกเกม นะจะหนึ่งประตูหรือสองประตูแต่ว่าเสียทุกเกมนะครับณตอนนี้ลิเวอร์พูลเสียไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะผมดูก่อน สิบสอง สิบสามลูกอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เสียไปสิบสี่ลูกอะยิงได้สิบหกเสียสิบสี่ มันมีทีมทีมที่ลุ้นแชมป์ที่ไหนเสียประตูมากมายขนาดนี้ฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเสียประตูถึงสี่สิบลูกอะนะครับสี่สิบลูกโอกาส มากเหลือเกินนะครับที่ลิเวอร์พูล จะไปถึงจุดนั้นนะครับเรื่องแชมป์ไม่ต้องไปพูดถึงครับ โบกมือลาได้เลยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้